สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ผ้าเบรก และระบบช่วงล่างครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรีวิวยางนะครับผม maxxis รุ่น Pro อาร์ วัน กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวยางก่อนว่าเป็นยังไงครับ และนี่คือตัวยาง maxxis รุ่น Pro อาร์ วัน นะครับผมเขาจะเป็นยางลายแบบสปอร์ตนะ อ่า เป็นยางแบบ High Performance นะครับ ดอกหน้าตาแบบนี้ นี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปรีวิวกันนะครับผมว่าบรรยากาศการขับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เรามาลองรถกันแล้วนะครับผมก็วันนี้มากับโกไนท์นะครับอ่าแต่ไม่ต้องมองกล้องนะครับ ขับรถไปนะ อันนี้เราก็เวลามาลองรถลูกค้าเนาะเราก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ใส่ถุงไม้ถุงมือนะ โอเค ถนนที่เราลองนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ผมเส้นสีหราชเดโชชัยหน้าร้านของเรานะครับ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพักให้ท่านได้ฟัง เสียงจากในห้องคนขับเนาะว่าเป็นยังไงเสียง เงียบไหมอย่างนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมเซอร์ไพรส์พอสมควรนะ ผมว่าเสียงเงียบมากเลย ถ้าเกิด เทียบกับในหมู่ยางสปอร์ตเนาะหลายๆรุ่นนะครับ ก็สำหรับยางแบบสปอร์ตนะครับผมผมพูดไปหลายๆคลิปแล้ว รถเก๋งเนี่ยเวลาเลือกยางให้เหมาะกับการใช้งานเราจะเลือกที่ความเร็วที่เราขับกันปกติเนาะ ถ้าเราเป็นคนขับรถเร็วเราก็ควรเลือกยางที่เหมาะกับการขับเร็วนะครับ หรือถ้าเกิดเราเน้นขับในเมืองเราก็เลือกยางแบบ นุ่มเงียบขับสบายได้เลยนะครับผม และสำหรับตัวนี้ตัว Pro อาร์ วัน เนี่ยเขาจะอยู่ในโหมดของยางแบบสปอร์ตเนาะหรือว่ายาง High Performance นะครับ ที่รองรับในเรื่องของการขับขี่รถด้วยความเร็วเนาะ ปกติเนี่ย ข้อแตกต่างก็คือพวกยางแบบสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีเสียงค่อนข้างดังหน่อย แต่ว่าระยะเบรกเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงอะไรเงี้ยครับเขาก็จะสั้นหน่อยนะครับ แต่ซึ่งตัว Pro อาร์ วัน เนี่ยเออพอมาลองแล้วรู้สึกว่า เสียงเบามากเลยนะ ให้ลองสังเกตเวลาขับผ่านตัวตะเข็บถนนเนาะอันนี้ผมบอกเลยว่าเสียงเงียบมากนะครับ เมื่อเทียบกับยางแบบสปอร์ตตัวอื่นๆเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับร้านกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านได้ชมอีกรอบหนึ่งเนาะว่าบรรยากาศในห้องคนขับเป็นยังไงนะครับ จริงๆ พยายามหาวิธีรีวิวยางมาหลายแบบเนาะ ก็อ่ะเราเอากล้องมานั่งถ่ายในห้องคนขับดีกว่าให้ท่านได้ ซึมซับนะครับว่าบรรยากาศในห้องคนขับเวลาเปลี่ยนยางตัวนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ รับฟังอีกรอบหนึ่งเนาะเราจะขับขี่โดยความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับท่านที่สนใจใช้บริการนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับ หรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับ อยากทราบราคายาง ราคาน้ำมันเครื่อง ราคาผ้าเบรกนะครับ ติดต่อได้เลย เราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์เนาะที่ดูแลรถยนต์ของท่านได้นะครับ ด้วยความจริงใจ ก็พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ